สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาหาผักกระเดาไปใส่ขวดหนูจ้ะ
เอาดอกมัน
เออเอาดอกมันนำแน่ กระเดาเป็นกระเดาทวายเด้อพี่น้องนี่ ออกดอก อยู่หลายเดือนต้นนี้ เพิ่นก็ได้ขายย้อนอยู่ เอาซ้ำนี่ล่ะ ของป่าน้องเต้ มันสูงเหมือนนั่น ดอกดกดีอยู่จ้ะ แต่ว่าเอาบ่ถึง ลวกกินกับป่นก็แซ่บได้มันบ่ขมแห้ง
เอาอีก
เออ เอาอีกจักสอนเนี่ย ถ้าแต่งกิ่งให้ก็สิบ่สูง พ่อใหญ่ไส้เล่าอัน อันนั้น อิหยังล่ะ อันสั่งเมล็ดพันธุ์มาแหม มากาไว้บักหลายมัน
อันนี้นี่บ่
อืม แต่ว่าบ่ทันได้ปลูกอยู่ อยู่ในบ่อปลานั่นล่ะ เพิ่นว่าปลูกขึ้นย้านมันงำหมู่นะ มันต้นใหญ่ต้นสูง ปลูกไว้ต้นหนึ่งก็พอเนาะ ริมรั้วเนาะ
แม่น
พอได้กิน เพราะเรามักกินขัวหนูพี่น้อง ใส่ขัวหนู มันขมขมแซ่บๆ ขมหอมหอม เดี๋ยวมาชมสวนยายทางหลังก่อน ปลาขา บักนาวต้นนี้งามแฮะ โอ้ เพิ่นมีหลายต้นตัวนี้ มีสองต้น นี่ต้นนี้ดอกหลายซ้ำพ่อเพิ่นว่าได้ไปขายพร้อม ไปไล่ไปบอกให้ฟังว่าได้ขายนำเพิ่นว่า แม่ว่าแต่มีต้นเดียว
มันเป็นกระเดาอิหยัง
กระเดาทวาย ขึ้นเอาได้อยู่บ่ลูก เอาอีกจักหยอดแหน่ ไปกินกับปนมีปลาอยู่สองตัวสามตัว มาแม่ถือไว้ตัวนั้น
ขึ้นได้บ่
เออ
ล่ะ
พื้นที่เล็กๆน้อยๆก็ปลูกไว้ของกินไว้ หอมหอมกินกับป่นปลา นี่เพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดโรงเฮ็ด บ้านนี้เฮ็ดเฮ็ดเบิดหมู่บ้านพี่น้องบ่ได้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพดอกจ้ะ ได้อยู่กับครอบครัว รายได้ก็พออยู่ได้ พอได้กินได้ใช้ ค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าว
เอาล่ะ
แลกอย่างอื่น ไปเอาล่ะ ไปส้มสวนหน้าบ้านของยายนำ มีหยังแหน่เดี๋ยวเบิ่งอันกากมันเพิ่นก่อน เอาไปใส่สวนงามๆเลยนี่ บ่ได้มาถ่ายอันโรงเฮ็ดเอื้อยเจ้าของให้พี่น้องเราเบิ่งจักเทื่อ
โอ้ไก่เพิ่นมาไข่ใส่นี่
<laughs> ไข่ใส่โรงเห็ดพร้อม พี่น้อง อยู่บ้านเราก็ต้องมีอาชีพ มีรายได้ เพิ่นเฮ็ดสองโรงเรือนรึโรงเรือนเดียวเตะของป้า
แม่นตัวนี้นำ
ตัวนี้ของป้า
บ่
ป้าเพ็ญ
แม่นอันเดียวนี่
อืม ของป้าไลอันเดียว บักนาวก็มีปลูกไว้ทางข้าง ไปไปเบิ่งทางนั้นต่อ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ด เฮ็ดขอนขาวนำ ป้าเพ็ญ บักม่วงก็สิออกดอกแล้ว บางต้นก็ออกแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเลี้ยงหยัง ตัวนี้เลี้ยงเป็ดบ่ ชีวิตบ้านนอกเราพี่น้อง นี่ โรงเรือนเห็ดทำเงินได้หม้องพื้นที่ว่างๆข้างเรือนนี่ ปลูกบักหุ่งบักฮอยไว้กินแหน่ อยากได้รถแบบนี้เว้ย พอได้ขี่ไปนา ใคร
ซื้อติล่ะ
ใครก็ใช้แต่รถซุกนะ แก่ของไปลางเทื่อมันบ่พอใส่ มีอยู่น่ะ <laughs> มันสูงแหมขึ้นบ่ได้ สำบายแรงได้อ้ายกับเอื้อยข้อย
อืมขาเสือนอน
นอนเอาหลาน <laughs>
เยอะเยอะ
มาเบิ่งบักพริกยายก่อน โอ้ย ดกดีแรงแหม เราก็เอากวาดเอาขี้ไก่ในคอกล่ะพี่น้อง คอกไก่คอกเป็ดเรานั่นมาใส่ ตอนซ้อนแรงบักพริก บักพริกข้อยนะต้นหนึ่งสองสามหน่วยหนึ่ง สุดยอดเลย เขาท่าแรง หอมเราก็งาม อันนี้คือปลูกไว้กินเบิดปีเลย หอมเลยพี่น้อง เราบ่ได้ขายดอก ก็แบ่งให้ลูกให้หลานแถวนี้แหละพี่น้องไปปลูก เราก็แบ่งออกเรื่อยๆ สะออนหน่วยบักพริกดกดีแรง เราก็หมักใบกะเดา ไว้ล่ะยาย ไว้ท่าหดสวนเราไล่แมลงไล่เพลี้ย ยาสูบแหน่จ้ะพี่น้อง ใบกะเดาแก่แก่หุบลงมาแช่น้ำไว้หด กระถางน้อยน้อยก็หุบผักงามเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งติล่ะ สุดยอดเลยจ้ะ สะระแหน่ก็มี ปลูกเทื่อเดียว เอาดินถมลงเรื่อยมันก็สิแตกขึ้นมาพี่น้องมันยุบลงแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่ บักพริกสองสามต้นก็กินบ่เบิดแล้วนี่ บ่ได้ซื้อพริกตลาดกินยาก อยู่งานนั้นมันร้านค้าพี่น้องไผไปมาก็เก็บ นำจั่งว่าอยากปลูกหลายหลายแต่ว่าปลูกก็บ่ดกคือเพิ่นจั่งซี้ พอได้แบ่งพี่แบ่งน้องกิน ของเลาแตกง่าออกมาหย่อน ดกดีแรงจ้ะ เอ้ย เป็นนำคนปลูกอยู่เดะพี่น้อง ลางคนก็ปลูก บักพร้าวหมากดก ลางคนก็บักพริกหมากดก ข้อยปลูกผักพอได้กินอยู่แต่ว่าบักพริกนี่บ่ผ่านปานใด บ่ดก แต่ว่าก็พอได้กิน บ่พอสิได้ขาย งามแรง ออนซอน ออนซอน เดี๋ยวถ้ายายอยู่จั่งสิพามาเอาเคล็ดลับวิธีปลูกของเลา เลาไปนาพี่น้องมื้อนี้ อยู่แต่เอื้อยกับพี่อ้าย เฝ้าเรือน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะ คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พาพี่น้องเรามาเก็บผักกะเดาไปใส่ขั่วหนูกิน ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้ะ